มันจะเป็นตัวขนหลายๆ
อะไรนะ
ขนหลายๆ
คนหลายๆ กินกล้วยเก่งๆมันเฮ็ดหน้าแบบไหนเฮ็ดเบิ่งดู
กินกล้วยเก่งๆ
แล้วค่ะ
เริ่มต้นจาก
เดี๋ยวอย่าพึ่งใจเย็นๆ รอพวกเขาท่านเนี่ยมาในแม่น้องครับ
ลุงเขตค่ะ
<laughs> อาเขตสิลูก
อาค่ะ
เออนั่นแหละอาเขต
และ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่ครับ
ค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพรเสียววิหกค่ะ อิหลาขอสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่เด้อจ้า ขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องอีกจักคนได้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ฝากเป็นลูกเป็นหลานจะค้นนะครับ สาวโกสุม
สาวโกสุมอำเภอมหาสารคามค่ะ
โกสุมมียังเป็นของดีละลูก
ลิง
โกสุมมีลิงที่เป็นของดี
ของดีค่ะ
ลิงมันเสียหน้าตาจังไหน ลิงมันสิเป็นตัวจังไหนเห็นหน้าตาจังไหน
มันจะเป็นตัวขนหลายๆ
อะไรนะ
ขนหลายๆ
คนหลายๆ กินกล้วยเก่งๆมันเทียหนาแบบไหนเห็นเบิ่งดู
กินกล้วยเก่งๆ
โอ้ยจะเป็นเปิดคักเนาะ เอานะครับ ฝากน้องอ๊ะอาย สกุณาพรกับ ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าหลานยางามบอ ขอเสียงพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่ในเร็ว ป้าดพี่น้องคือมาหลายคักแท้อีหล่าข้าเจ้าคือมาหลายคักแท้ข้าเจ้ายับออกกันบ่นั่น
ยังก็จะ
ข้าเจ้ายับออกกันบ่
ยับเอากัน
ยับออกกันอยุติครับมื้อนี้นะครับโอกาสดีครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับได้เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งครับที่ได้เดินทางมานะครับร่วมการร่วมงานในค่ำคืนนี้กับพี่น้องชาวบ้านผู้เล็กพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่ครับฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้เป็นบุญเป็นงานหมอลำเสียงวิหกก็เลยเป็นสะพานบุญครับเพื่อที่จะไปหาพี่หาน้องนะครับให้พี่น้องได้ร่วมบุญร่วมทานนำกันในค่ำคืนนี้พี่น้องครับเฮาสิได้เฮ็ดบุญร่วมกันโดนๆมีเถื่อนะพี่น้องเนาะนะครับก็เลยสิให้พระเอกทีมพระเอกของเฮาครับนะฮะทีมพระเอกของเฮานะครับสิเป็นสะพานบุญนะครับเพื่อที่จะไปบอกบุญกับพี่กับน้องสู้ผู้ทุกคนที่นั่งอยู่หน้าเวทีในขณะนี้นะครับโอ้ยพระเอกเบิ่งดูโอ้ยอ่อนซ่อนไหล นะครับพระเอกกำลังออกมาครับนี่คือทีมพระเอกจากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
หนูขอประกาศชื่อพระเอกทุกคนนะคะ
อ๋อได้ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะให้ประกาศอยู่แล้วค่ะ
เริ่มต้นจาก
เดี๋ยวอย่าพึ่งใจเย็นๆรอพวกเขาท่านเนี่ยมาในแม่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับทีมงานหมอลำเสียงวิหกนะครับที่ให้พระเอกนะครับเป็นตัวแทนนะครับในการไปบอกบุญกับพี่กับน้องสุขูทุกคนนะครับพี่น้องนะครับ มีหน่อยใส่ตามหน่อยมีหลายใส่ตามหลายนะครับบ่มีกันยกมือสาธุใส่หัว นะครับแต่ว่าขันผู้ใดทีนะครับคิดว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดก็ถอดสร้อยถอดแหวนโทรศัพท์มือถือยัดลงไปเลยครับ หรือว่าคักก็นั่นครับผมสแกน QR code น้องๆเขาสิมี QR code ให้สแกนด้วยครับทำบุญได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับและที่สำคัญต้องกราบประทานอภัยหากว่าพระเอกและก็ลูกหลานนะครับได้ออกไปเหยียบศาสตร์เหยียบหมองพี่น้องได้นั่งได้นอนนะครับอย่าถือโทษโกรธเคืองเด้อพี่น้องเด้อและที่สำคัญครับอย่าเอาเหล้าให้เขากินนะครับเด้อฝากบอกพี่น้องครับอย่าเอาเหล้าให้เขากินให้เขาเทกินเองนะครับเด้อ ย่านเทพมาถึงเขานะความหมาย เอานะครับบุญบุญนี่บ่มีผู้ปั่นแจกมันบ่แหกออกได้คือไม่พากลางเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีผู้เห็นโตเพราะมันเป็นน้ำถ้ำบ่อาจมองเห็นได้คือจังลมหายใจเฮาบ่มองเห็นได้เศร้าหันใจได้บ่เศร้ามือใดบอกว่าตายคอรอบุญนั่นกระดังกันนะครับนี่คือสะพานบุญของเฮาเอาบักลาบัดนี้ลงไปหาพี่หาน้องเริ่มต้นจาก
พี่ลีโอเสียงวิหคค่ะ
พี่ลีโอเสียงวิหคครับ
แล้วก็พี่ไซมอนเสียงวิหคค่ะ
พี่ไซมอนครับ
พี่เบิร์ดนครินทร์ค่ะ
พี่เบิร์ดนครินทร์ครับ
พี่บิ๊กค่ะ
พี่บิ๊กครับ
พี่เบสค่ะ
พี่เบสครับ
พ่อป๋องค่ะ
เริ่มแล้ว พ่อป๋องนุ่มหน่อยจากว่าปีปทุมครับ
พี่โค้กค่ะ
พี่โคก
ลุงเขตค่ะ
<laughs> อาเขตสิลูก
อาค่ะ
เออนั่นแหละอาเขตทางนี้ละลูก
แล้วก็ พี่แม็กซ์สุริยาค่ะ
พี่แม็กซ์สุริยาโอ้
จริงๆ หนูเรียกลุงนะคะ
<laughs>
แล้วก็พ่อเจมส์อาทิตย์ค่ะ
พ่อเจมอาทิตย์ครับ
พ่อแม็ก นวพลค่ะ
แพรวแนกนวพลครับ
แล้วก็แม่ใหญ่ยูเลียค่ะ
แม่ใหญ่ยูเลีย
แล้วก็พี่ฉลองโบสถ์
พี่โอ๊ตฉลองชัย เสียว่าพี่ฉลองโบสถ์อย่าง
ค่ะ จับมือ แล้วก็พี่เวฟค่ะ
พี่เวฟนะครับ
พี่เวฟ
เอานะครับพี่น้องครับในขณะเดียวกันที่น้องๆกำลังออกไปบอกบุญพี่น้องครับบัดนี้เสียพี่น้องได้ฟังเสียงจากน้องอ๊ะอายสกุณาพรเริ่มต้นกับผลงานเพลง ห้อยใจบั้งไฟแสนครับ
แล้วก็พี่ดนธนาดลค่ะ
พี่ดนธนาดลที่กำลังเพิ่งตื่นนะครับ <laughs>